เดินมาลูกเดินมาเร็ว ค่อยๆ
เอออย่าเออมามดกัด
มันไม่นั่นหรอกลูกน้องคอม
มันเป็นมดกัด
ไม่มีมดหรอกลูกไปะเราจะไปดูต้นไม้กันแล้วเร็ว
ไม่ใช่รู้สังก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเค เร็วนะครับ ค่อยๆลูก รองเท้าก็ใส่ผิดอีกแล้ว
เอา
มาจับมือกับแม่ เราจะไปดูต้นอะไรน้องคอมรู้หรือยัง น้องคอมรู้ไหมว่าแม่จะพาไปดูต้นอะไร
อู้
โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร มาทางนี้ทางนี้ทางนี้เหยียบไปเลยมันยุบได้อยู่แล้วลูก ไปแล้วแม่ก้ายกับพี่ดีมไปแล้ว น้องเค้กไปแล้วนำหน้าเราไปแล้วเห็นไหม
โอ้ตัวนี้ด้วยแหละ
ไปแล้วนะ
น่ะ
นี่อันนี้อะไร ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยเห็นไหม
เห็นตาน่ะ
โอ้โห
เห็นตาไหมเนี่ย
เราจะไปดูต้น เขาเรียกว่าอะไรนะ
แม่เขาสาร
มักกะลีผล ใช่หรือเปล่า
แม่อาถ่ายสาร
ต้นมักกะลีผล
อาถ่ายสาร
ครับนี่แม่ถ่ายอยู่แม่ถ่ายอยู่ลองน้องคอมดู
วู้
เหนื่อยมากเดิน
ดูดูสิ
ขึ้นบันไดมา
ดูดูสิ
โอ้โหเพลียมากแล้วนะครับแม่ถ่ายให้แล้ว ดูดูน้องคอมดูสิลูกโอเคแม่ถ่ายวิดีโอลูกแม่ถ่ายวิดีโอ
ฮ่า
นี่ไง
เห็นตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มาก ดูดู
มันตัวใหญ่มาก
ดูน้องดีม กับแม่ก้าย
อู้มันไม่เห็นกลับไม่กล้าเลย
ไปแล้ว อืม
ไม่กล้ามันไปพี่ดีเอาไปน้องแกไป
เอาก้ายแกลงทางไหนอะเฮ้ย ลงทางนี้เหรอ
เออ
โอ้ทางนี้ทางนี้ทางชันมากค่ะ ทางมันชันมากแล้วรองเท้าสูง
มันทำมาสื่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกน้องคอมเป็นผู้ชายน้องคอมต้องอดทน มันไม่เป็นอะไรจับมือกับแม่ น้องคอมกลัว
จับมือของท่าน
น้องคอมกลัวค่ะ น้องคอมกลัว ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จับมือ
มาจับมือจับมือจับมือน้องคอมกลัว น้องคอมกลัว ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว ไปกับแม่ไม่ต้องกลัวลูก
ไม่ต้องปัวสารหมาตามมือปัวสารแล้วอะ
น้องคอมกลัวตกทางชันมากค่ะ ดูทางดูทาง
ต้องความบัวบัวสาร
เห็นไหมเห็นไหมชันมากชันมาก ชันมากเลย ใส่รองเท้าส้นสูงด้วย จะรอดไหม
มันเกินไป มันเกินไปรองเท้าเนี่ย
อาจจะกิ้งตกลงไป
เนี่ยมันหากินลงไปเจ็บเดือนแล้ว
ชันมากที่สมานี่คือ สวนป่าหิมพานต์
ตอนนี้เอาไปได้
เขาค้อค่ะ เขาค้อสวยมาก
เอาจับมือละแล้ว
บรรยากาศดีมากเลย เป็นที่ที่แบบสงบเงียบอะค่ะ
ก็ตรงนี้แหละ
ค่อยๆลงนะครับ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
แล้วตรงนี้ล่ะ
นี่สวย
แล้วตรงนี้ล่ะ
อ่ะน้องเข้ามาลูก
เนี่ยแล้วตรงนี้ล่ะ
ตรงนี้อะไร
เนี่ย
นี่ไง นี่ไง
ไม่มีหรอกแล้วทำไมไม่มีอะแล้วทำไมไม่มีกันหมดเลยอะแล้วทำไม
นี่มีหินด้วย
มันอามี
ธรรมชาติมาก
มัน
เราจะไปดูต้นมักกะลีผลใช่ไหม
แม่ครับตรงนี้แหละ
ชื่อต้นมักกะลีผลเปล่าใกล้
แม่ตรงนี้แล้ว
เออ ห้ามเด็ดใบดอกผล
แม่ตรงนี้แล้ว
ถ่ายวิดีโอ
นี่แล้ว
ถ่ายวิดีโออยู่
มานี่สิน้องคอมมาดูนี่แล้ว
มาเร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆน้องเค้ก
ตรงนี้แล้วเนี่ย
นี่ไงอุ้ยตายแล้ว
โอเค ตอนนี้เราจะมาดูต้นมักกะลีผลกันนะคะ
เป็นอย่างนี้เอง
รู้แล้วอ่ะ เหยียบไว้ให้มิดห้ามมา
เฮ้ยเป็นอย่างนี้เอง ไปใกล้ๆนะคะ ไปใกล้ๆ
ถ่ายรูปตรงนี้
เฮ้ย เป็นอย่างนี้ อุ้ยมันมันซูมได้ไหมไม่ได้แล้ว คือแบบ คือแบบว่าอุ้ยเหมือนคนจริง ๆ มากอะจริง ๆทำยังไงดีอะเฮ้ย เฮ้ยใกล้ ตื่นเต้นอะตื่นเต้นตื่นเต้นอะดูน้องเค้กหน่อยน้องเค้กตื่นเต้นไหมน้องเค้กกับพี่ดีม ดูพี่ดีมหน่อยจ้าเอจ้าเอ
ตื่นเต้นมาก
ซูม
ซูมสิซูม
มันซูมไม่ได้ แกมันทำอะไรไม่ได้
นี่นี่แก
เออเออเออลืมลืมลืม ขนาดกล้องตัวเองนะเนี่ยเออ
กล้องใครวะเนี่ย ทำไมคนนั้นมันเหมือน เลื่อนเลยมือเลื่อนมือเลื่อน
เฮ้ยเหมือนมาก เหมือนมากแก โอ้โห เห็นไหมคะ ชัดๆเลย
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย
ดูคนคนอยู่บนต้นไม้เห็นหรือเปล่า
เฮ้ย
พี่ส้มเตือนดูไหม
เอาไม่ถึง
เนาะเนาะเนาะพี่อะ
ไม่ถึง
ถอดรองเท้าก็ได้นะ
เออเนาะถอดรองเท้า
ไม่ได้อยู่แล้วเห็นไหมคนยืนอยู่บนต้นไม้เห็นไหมนะ
โอเค โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ลูกเขียวๆอะ
โอ้ยสวยมากอะ
ดูเขียวไม่ดู
คือแบบเป็นคนเลยอะคนชัดๆเลยอะเห็นปะเนี่ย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 โอ้โหย
อะดูซาน จ้ามาไม่ไม่มา
เหมือนเหมือนตุ๊กตา
เขาบอกว่าห้ามเด็ด
ดู
ห้ามเด็ดดอกและใบไม่งั้นจะมีโทษปรับนะทุกคน
เหมือน นี่ค่ะนี่ค่ะ เด็ดไม่ได้
ต้นมักกะลีผลฝ่าฝืนนะมีโทษปรับนะถ้าไปเด็ดมันอะอุ้ยหนามเยอะแยะ
มีโทษปรับ โอ้ยแกแล้วมีอยู่ต้นเดียวเหรอ เฮ้ย ขนาดนี้ โอ้ยอันนี้แสดงว่ายังไม่ถึงหัวใช่ไหมน่ะน่ะน่ะเห็นปะที่ว่าครึ่งหนึ่งอะแค่แค่ขาเองอะเฮ้ย แล้วตัวอะไรแมลงอะไรตอมอยู่อะแก
เป็น
แต่อุ้ยแต่เหรอ
น่าจะเป็นเหมือนพวก
นี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
แมงวันทองอะไรพวกเนี้ย
เอาแล้วตอนที่แกถ่ายรูปไปทำไมเป็นแบบ สีน้ำตาลล่ะตอนนั้นอะ
กล้องฉันไม่ชัดไง
เอาเหรอ แต่จริงๆมันสีนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยสวยมาก คือแบบหุ่นดีมากอะแก
กี่ถ่ายแล้ว
อ้ายสวย
แม่ ถ่ายซะ
โอเค โอเค ภาพอีกชัดเจนเจนชัดเจน ชัดเจน นี่เลยนี่เลย
ถ่ายซะ.